เมืองกาญจน์หิมะตกแล้ว ไม่ต้องบินไปไกลเพื่อไปรับหิมะต่างประเทศอีกต่อไปค่ะถ้าอยู่แถบเมืองกาญจน์หรือว่าแถบภาคตะวันตกมาที่นี่เลยนะ เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่กาญจนบุรีเลย คาเฟ่มัทฉะและอาณาจักรแคคตัสแห่งกาญจนบุรี เขาจัดเทศกาลแห่งความสุขต้อนรับปีใหม่ Life of Nature Color of กาญจนบุรีตั้งแต่วันนี้ถึง
ชื่อว่า บุรี
2 มกราคม
ภายในงานจะมีการจัดกิจกรรมโทนญี่ปุ่น
แล้วก็จะมีการแสดงโชว์ต่างๆซึ่งถ้าจะมาดูการแสดง
ที่รองรับความต้องการของน้องๆหนูๆแนะนำให้มาตั้งแต่ช่วงบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปค่ะ
จะได้มาเก็บภาพสวยๆกัน ระหว่างที่รอชมการแสดง5โมงครึ่ง
เข้าชมในงาน
จะอยู่ที่ 150 เด็กที่สูงไม่เกิน
บาท
100เซนติเมตรเข้าชมฟรีค่ะ
งานนี้จะพิเศษมากๆ สามารถเดินเข้าออกได้ตลอดทั้งงานเลย
ใครที่มีชุดกิโมโนอยู่บ้าน
เตรียมใส่มาให้พร้อมเลยค่ะ
จะได้เข้าธีมกับที่นี่เขา
ซึ่งภายในงานจะมีพื้นที่กว้างขวางมากๆ รองรับให้เด็กๆนั่ง
แล้วก็ดูการแสดงได้ตลอด
แล้วก็ยังมีของขายต่างๆไว้ด้วยนะคะ
ทั้งของกินของเล่นครบเลยค่ะ
ช่วงไฮไลท์มาถึงแล้วค่ะ หลังจากจบการแสดง เขาจะมีการปล่อยหิมะ ซึ่งบอกเลยว่าเด็กๆตื่นตาตื่นใจกันมาก บวกกันกับแสงสีเสียงได้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย
เหมือน แต่จะบอกเลยนะว่ามาแล้วคุ้มมาก
เพราะว่าเขามีการแสดงถึง 2 รอบด้วยกัน ใครที่เข้ามาไม่ทันรอบการแสดงแรก ก็จะมีรอบการแสดงที่ 2 ค่ะ นอกจากที่จะมีการแสดงแล้วนั้นเขาก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กๆได้ทำด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปาลูกโป่ง
ปลากระป๋อง
โยนห่วง
แล้วก็ยังมีนั่งชิงช้าสวรรค์ให้ชมบรรยากาศด้านบนด้วยค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตอนรอบสุดท้าย
เขาจะมีการแสดงพลุที่สวยงามมากๆแนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะคะ
ใครที่ยังไม่รู้ว่าปลายปีนี้จะไปเที่ยวไหน มุมถ่ายรูปเยอะ
ของกินก็แยะ
กิจกรรมให้เด็กๆก็ครบถ้วน
จ่ายแค่150 บาทแลกกับบรรยากาศ
คุ้มมาก